ในป่าที่เงียบสงบ มีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าฟันหลอ เขาได้รับชื่อนี้เพราะฟันหน้าของเขาหลุดไปตั้งแต่ยังเล็ก สาเหตุสำคัญมาจากฟันหลอไม่ชอบแปรงฟัน ทุกคืนเมื่อแม่กระต่ายบอกให้เขาแปรงฟันก่อนนอน ฟันหลอมักจะบ่นว่า ไม่เป็นไรหรอกแม่ แปรงฟันมันน่าเบื่อ และบางครั้งก็แอบหลบไปนอนโดยไม่แปรงฟัน วันเวลาผ่านไป ฟันของฟันหลอก็เริ่มผุทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟันหลอเริ่มรู้สึกเจ็บที่ฟันและเหงือกของเขา อาหารที่เคยอร่อยก็เริ่มทานไม่ได้ เขาจึงไปหาแม่กระต่ายด้วยความทุกข์ใจ แม่กระต่ายพาเขาไปหาคุณหมอแมวที่คลินิกในป่า คุณหมอแมวตรวจดูฟันของฟันหลอและพบว่าฟันของเขาผุหนักจนต้องถอนออกหลายซี่ ฟันหลอรู้สึกเสียใจที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนของแม่ หลังจากนั้นฟันหลอก็ตัดสินใจที่จะดูแลฟันของตัวเองอย่างดี เขาเริ่มแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอน แม้ฟันจะหลอไปหลายซี่ แต่ฟันหลอก็เรียนรู้ว่าการดูแลฟันอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เขามีฟันที่เหลืออยู่ แข็งแรงและสามารถยิ้มได้อย่างมั่นใจ คติเตือนใจ การดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจทำให้เราสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป นิทานเรื่อง พี่เสือน้อยไม่สบาย วันหนึ่งในป่าลึก พี่เสือน้อยที่เคยวิ่งเล่นอย่างร่าเริง กลับรู้สึกไม่สบาย พี่เสือน้อยเริ่มมีไข้สูงและรู้สึกหนาวสั่น เพื่อนๆของพี่เสือน้อยอย่างนกแก้วและกระต่ายน้อยเห็นพี่เสือน้อยนอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้จึงรีบไปหาคุณหมีหมอที่เก่งที่สุดในป่า คุณหมีหมอเดินทางมาด้วยความรีบร้อนและเริ่มตรวจอาการของพี่เสือน้อย คุณหมีหมอบอกว่าพี่เสือน้อยมีไข้สูง ต้องพักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำอุ่นมากๆ และกินยาที่ฉันให้นะ พี่เสือน้อยฟังคุณหมออย่างตั้งใจ แล้วพูดด้วยเสียงอ่อนเพลียว่า ขอบคุณมากครับ คุณหมีหมอ ผมจะทำตามที่บอกครับ เพื่อนๆของพี่เสือน้อยช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิด พวกเขาทำให้พี่เสือน้อยรู้สึกอบอุ่น และไม่เหงา ทั้งยังทำซุปอุ่นๆมาให้กิน พี่เสือน้อยได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ และไม่ลืมกินยาตามที่คุณหมีหมอบอก ไม่กี่วันต่อมา พี่เสือน้อยรู้สึกดีขึ้น ไข้ลดลงและพลังกลับคืนมาอีกครั้ง เขาขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยดูแลและสัญญาว่าจะไม่ลืมดูแลตัวเอง เมื่อไม่สบาย คติเตือนใจเมื่อรู้สึกไม่สบายเราควรพักผ่อนดื่มน้ำให้เพียงพอและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วและแข็งแรงขึ้น ขอบคุณที่รับชมค่ะ